ยืนยันแล้ว vivo X เก้าสิบ ใช้ชิป Dimensity เก้าพันสองร้อย พร้อมชิปประมวลผลภาพ vivo V ทู ใหม่ล่าสุด มีชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศวันเปิดตัวของว่าที่สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่จากทาง vivo อย่าง vivo X เก้าสิบ Series แล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีการปล่อยทีเซอร์ยืนยันฟีเจอร์เด่นบางส่วนของรุ่น vivo X เก้าสิบ ออกมาแล้วครับ โดยยืนยันแล้วว่า vivo X เก้าสิบ จะใช้ชิประดับท็อปรุ่นใหม่อย่าง Dimensity เก้าพันสองร้อย ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ สี่ นาโนเมตร มีหน้าจอแบบ อี ซิก คิว ไนน์ Display ที่รองรับเทคโนโลยี High Frequency พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming ความถี่สูงสุดถึง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ และกล้องถ่ายภาพจากไซส์รุ่นใหม่ที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่กว่าเดิม พร้อมทั้งชิปประมวลผลภาพ vivo V ทู ใหม่ล่าสุด และเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ด้วยครับ สมาร์ทโฟน vivo X เก้าสิบ Series เตรียมที่จะเปิดตัวที่ประเทศจีน ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ